สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยแม่บัวลอยนะคะ จะมีเคล็ดลับมาแนะนำเพื่อนๆที่ปวดหัว ปวดไมเกรน หรือว่าปวดตึงกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่และก็ตรงหัวนะคะ เรามีเคล็ดลับในการนวดดีๆมาฝากกัน เพื่อนๆก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูคุณครูบูมนะคะ ก็จะมาแนะนำอาการปวดไมเกรนให้กับเพื่อนๆได้นะคะ คุณครูก็จะเน้นตรงบริเวณลำคอนะคะ แล้วก็เส้นเลือดบริเวณบนหัว แล้วก็ลำคอของเรานี้เราก็จะนวดโดยการใช้มือสองข้างนะคะ ประสานกัน ใช้นิ้วโป้งกด ใช้ปลายนิ้วกดนะคะ ตามคุณครูบูมได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการนวดง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถไปใช้นวดที่บ้านเองได้นะคะ หรือว่าจะให้ญาติๆหรือว่าเพื่อนๆช่วยกันเปลี่ยนกันนวดได้นะคะ แต่ถ้าหากใครอยากจะเรียนเพิ่มเติม หรือว่าเรียนแล้วเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหารายได้พิเศษ หรือว่าอยากเปิดร้านได้นะคะ สามารถมาติดต่อเรียนได้ที่ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยแม่บัวลอยได้นะคะ